ข้อสี่ การกำหนดเงาของวัตถุ เมื่อมีแหล่งกำเนิดแสง ก็จะทำให้เกิดเงาของวัตถุที่เกิดขึ้นจากจุดรวมสายตาเดียวกัน โดยจุดรวมสายตาจะอยู่ใต้แหล่งกำเนิดแสงในแนวดิ่งนะครับ บนพื้นผิวที่วัตถุวางอยู่พอดี โดยแสงจะเดินทางเป็นเส้นตรงไปกระทบกับวัตถุที่ขวางกันอยู่ วัตถุจะขวางแสงไม่ให้เดินทางต่อไปนะครับ ทำให้เกิดเงาขึ้น ซึ่งเงาแต่ละเงาจะมีรูปร่างตามวัตถุนั้นๆ โดยความยาวของเงาวัตถุที่ตกกระทบบนพื้นผิวจะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของแหล่งกำเนิดแสง แสง ถ้าแหล่งกำเนิดแสงอยู่เหนือวัตถุมาก เงาก็จะยิ่งหดสั้นลงนะครับ นี่ก็เราก็ลองทดทดลองดูก็ได้นะครับ เราลองไปยืนกลางแดดนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลาตอนกลางวันเนี่ยเงาของเราเนี่ยจะอยู่แทบจะตรงเลยนะครับ ตรงกับตัวเราเลย เราเนี่ยยืนเหยียบหัวตัวเองได้เลยนะครับ แตกต่างจากถ้าเรายืนตอนเช้านะครับ เงาก็ก็จะยาวนะครับ ก็สำหรับหลักการต่างๆนะครับ ในการวาดภาพที่แสดงถึงทัศนียภาพนะครับ ก็เหมือนกับที่คุณครูได้อธิบายแล้วก็แนะนำนะครับ พวกเราต้องฝึกซ้อมนะครับ หมั่นไปฝึกฝึกวาดภาพต่างๆ ในรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะรูปรูปร่างรูปทรงนะครับ ที่เป็นรูปสามมิตินะครับ ตัวนี้ก็จะเรียกว่าช่วยให้เรามองเห็นจุดของการวาดภาพที่แสดงทัศนียภาพได้ดีขึ้นนะครับนี่ก็หมั่นฝึกซ้อมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้นักเรียนสนุกกับการวาดภาพนะครับสามมิติก็ภาพที่มีทัศนียภาพนะครับ